สวัสดีท่านผู้ชม
วันนี้มาอีกแล้วทุเรียนนะครับ <laughs> เห็นแต่รูตรงนี้เนี่ยนะรูรูรูตรงนี้
มาอีกแล้วที่เก่าที่เดิม
ทุเรียนจากจันทบุรีนะครับส่งมาร้อนๆเลยประชอนกำลังปอกแกะกล่อง ครับมีกี่ลูกเอ่ยวันนี้
สามลูกโอ้โห
ว้าว ว้าวสามลูกใหญ่ๆเออใหญ่มากใหญ่มาก โย <laughs> ว้าใหญ่กว่าหัว
หกโล
หกกิโลใช่ไหม
ขอบคุณนะคะ พี่สาว พี่ชายจากจันทบุรีส่งมาให้ค่ะ
จาก
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
อืม
หมดล็อตแล้วค่ะ หมดแล้ว
นั่นแหละ ไม่ได้มังคุดเหรอวันนี้
มันพูดไม่ได้วันนี้
มีแต่หมาใช่ไหมชื่อมังคุด
มีแต่หมา
คนแก่ยังไม่เป็นเท่าไหร่นะพี่น้องนะครับเดี๋ยวไม่กินด้วยกันเด้อ โอ้ โห อืมสวยยังเงา นะครับนี่เลยอุ้ย ภูบักใหญ่เลยนี่ นะครับ นี่เลยเชาะเสร็จเรียบร้อย นี่นะครับสอง สองลูก
พูดเบาๆ
สองลูกนะครับนี่มัน สวยๆ <laughs> ภูใหญ่ๆมากพี่น้องไอ้นี่แบบ ข้างนอกมันนุ่มแต่ข้างในข้างในมันจะ
กรอบนอกนุ่มใน
อ่ามันข้างนอกมันมันเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันแข็งแข็งกรอบกรอบแต่ข้างในมันจะนุ่มมากพี่น้องเนาะ ไม่กล้ากินอ่ะเสียดาย <laughs> นี่แหละทุเรียนจากจันทบุรีเขาเรียกว่า เกรด A นะครับนี่แหละคือทุเรียนที่แท้จริง คำว่าเกรด A นี่แหละนะครับพี่น้องนะครับก็เดี๋ยวชิมไปเลยสัก
จะล้วงอะไรเยอะแยะ
จับเยอะๆหน่อยจะได้มือมันมันมันแล้วใครกินทีหลังก็จะเปรี้ยวๆ พี่น้องครับฝากด้วยสุดไทยชาแนลนะครับนี่เลยเอามากินทุเรียนด้วยกันเด้อ มาหนึ่งสองสาม ขอบคุณนะครับเจ้าของสวนทุเรียนแล้วก็สวนมังคุดด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้กินเนาะสองรอบสามรอบแล้ว ขอบคุณเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับก็ฝากด้วยสุดไทย Channel เพื่อนๆพี่พี่น้อง สุดไทย Channel น้อง เอฟ ซี ทั้งไทยและนอกนะครับ ต่างประเทศนะครับประเทศไทยประเทศลาวประเทศกัมพูชา ทั่วโลกนั่นแหละ <laughs> ทุกคน มากินด้วยกันครับ ไม่ได้ใส่ไมค์ก็ก็เลยต้องพูดแรงหน่อยครับมีคนล้างถ้วยล้างจานมันจะดังเข้า ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับวันนี้ต้อง ขอตัวไปก่อนนะครับไม่ได้อาบน้ำเลย ไปรับไปช้อนเพิ่งมานะครับแล้วก็อยู่ในชุดนี้แหละขอตัวไปก่อนนะครับ วางไว้ก่อนกินไม่หมดตัวมันใหญ่ลูกมันใหญ่หอมด้วยตัวละเป็นหมอนทองทั้งนั้นเลยนะครับจากจันทบุรีนะครับวันนี้มาส่งนะขอบคุณมากมายนะครับขอให้ คนมีความสุขนะครับไปแล้วสวัสดีครับ ใหญ่